Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
เฮ้ยแป้งใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วว่ะตื่นเต้นจังเลย
ใช่แล้ว แต่ว่าวันคริสต์มาสคืออะไรหรอ
นั่นสิแล้วซานตาคลอสจะมีจริงไหมอ่ะ
นั่นสิเขาก็สงสัยเหมือนกัน เราไปถามคุณครูกันไหม
ได้ได้ไปสิ ว่าแต่คุณครูอยู่ไหนนะ
นั่นไง คุณครูอ้อมค่ะ
Teacher เนม่า
ไปเราไปหาคุณครูกัน คุณครูอ้อมค่ะ
Teacher เนม่า
คุณครูออม teacher สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณครูออมคะ วันคริสต์มาสคือวันอะไรเหรอคะ แล้วซานต้าเป็นยังไงเหรอคะ
Teacher Teacher, what is Christmas and how is Santa?
Hello, my amazing kids. How are you today? Christmas is coming, so let me talk about Christmas today. On Christmas Day, we all celebrate the Jesus birth, and you know, that's very important day to the Christians.
ค่ะเด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าวันคริสต์มาสที่ teacher ได้บอกมาข้างต้นนั้นคืออะไรค่ะวันคริสต์มาสนะคะก็คือวันที่เรานั้นเฉลิมฉลองวันเกิดของพระเยซูนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่สำคัญมากๆของชาวคริสต์นั่นเองค่ะแต่เอ๊ะ เรายังไม่รู้กันใช่ไหมว่าซานต้าเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาไปดูว่าซานต้าเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
The night before Christmas. It's Christmas Eve. Shh! My family is already in bed. Santa Claus is supposed to come with presents tonight. My little brother wrote Santa a letter asking for a teddy bear. What did I ask for? It's a secret. <laughs> My brother must be dreaming about dancing with the candy canes. I should go to sleep so that Santa can come. But I can't fall asleep. Oh, right. My mom told me once that if I just close my eyes and count sheep, then I'll be able to fall asleep. 1, 2, 3. <sighs> Huh? What's that noise?
Come on, Rudolph. Let me off on this roof.
Wow, am I dreaming? Oh my! I hear someone on the roof.
Oh boy, I'm stuck again. Oh, oh, oh.
Who's there? Who are you?
Hello, little one.
With eyes that twinkle like stars.
Twinkle, twinkle.
Rosy cheeks.
Ho, ho, ho.
A beard white as snow.
Ahem.
And matching red hat and coat. Santa?
Shh. Shh. Jeanie, let's keep this just between you and me.
Santa Claus is putting presents in the stockings. And his big belly is bouncing like a water balloon. It's so funny, so I have to laugh. <laughs>
Ho, ho, ho! This one is yours. It's what you've wanted. But open it tomorrow morning. I still have many other homes to visit, so I must go now. Yo-ho!
Santa is climbing back up the chimney. He looks like he's really struggling, though. <laughs>
Ho, ho, ho! Off we go!
Santa's sleigh flies off into the distance. Wow! Bye-bye, Santa!
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Now that you all my lovely kids know who Santa is, I have a surprise to you. Santa is going to give you some wonderful gifts. Yes. So if you're ready, let's go.
A few moments later.
เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าซานต้านั้นเป็นยังไงที่ teacher บอกไปนะคะว่าวันนี้ซานต้าก็จะมีของขวัญสุดพิเศษมาให้เด็กๆกันด้วย และของขวัญสุดพิเศษจะเป็นอะไร เราไปดูกันดีกว่า
Ho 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 Merry Christmas ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Santa is Magic Bag นั่นเอง วันนี้คุณลุงซานต้าจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสนุกๆกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย โฮโฮโฮ วันนี้คุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆมาช่วยคุณลุงซานต้าหาของกันดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาทำข้อตกลงกันก่อน โดยคุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆหาของ โดยจะกำหนดเวลาเพียง 10 วินาทีเท่านั้น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลย และของชิ้นแรกที่คุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆหานั่นก็คือ เด็กๆหาของเจอกันหรือเปล่า ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณลุงจะพาไปหาชิ้นต่อไปกันเลย ของชิ้นที่สองที่คุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆหานั่นก็คือ เด็กๆหาของเจอกันหรือเปล่า ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณลุงจะพาไปหาชิ้นต่อไปกันเลย ของชิ้นที่สามของชิ้นต่อไปที่คุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆหานั่นก็คือ เด็กๆหาของเจอกันหรือเปล่า ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณลุงจะพาไปหาชิ้นต่อไปกันเลย ของชิ้นที่สี่ที่คุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆหานั่นก็คือ เด็กๆหาของเจอกันหรือเปล่า ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณลุงจะพาไปหาชิ้นต่อไปกันเลย และของชิ้นสุดท้ายที่คุณลุงซานต้าจะให้เด็กๆหา นั่นก็คือ เด็กๆก็ได้ช่วยคุณลุงซานต้าหาของจนครบแล้ว เรามาทวนกันดีกว่าว่าของที่คุณลุงซานต้าให้หานั้นมีอะไรกันบ้าง และของที่คุณลุงซานต้าให้หานั่นก็คือ หมวก เสื้อแขนยาว ถุงเท้า ถุงมือ และผ้าพันคอ โฮโฮโฮ เมื่อเด็กๆหาของที่คุณลุงซานต้าบอกเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำมาสวมใส่พร้อมทั้งถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆมาฝากคุณลุงซานต้ากันด้วยนะครับ และวันนี้คุณลุงซานต้าก็มีของขวัญมาฝากเด็กๆกันด้วย นั่นก็คือ ของขวัญที่คุณลุงซานต้าได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆ จะอยู่ในถุงชุดกิจกรรมที่คุณลุงซานต้าแจกไปให้เด็กๆแล้วนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณลุงซานต้าก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้เด็กๆสนุกกับวันคริสต์มาสกันนะครับ bye bye Merry Christmas Ho ho ho.